นางน้อยชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้นางน้อยสิพาทุกท่านมาชมการที่ครอบครัวนางน้อยสิคั้นส้มผักเสี้ยนพี่น้อง คุณตาคุณยาย อันนี้คือผักเสี้ยนเด้อค่ะเด้อ ภาษาไทยก็คงจะเป็นผักเสี้ยนนี่แหละค่ะ เอามาคั้นส้มงามงามพี่น้องเอ้ย นางน้อยได้มาประมาณสองกิโลนี่แหละค่ะ เพิ่นก็เด็ดให้สดๆจากแปลงเพิ่นเลยค่ะ คุณตานี่สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง บางสูตรนี่เขาเจ้าก็สิบ่ตากแดด แต่คุณตาพ่อนางน้อยนี่สิตากแดดก่อนค่ะ เพื่อให้มันแบบยุบลง ปานนั้นให้มันลดมันสิได้คั้นง่ายเพิ่นเว้าค่ะ ก็เลยเอามาตากไว้สักประมาณ สองสาม ชั่วโมงนี่แหละค่ะ เอามาตากผึ่งไว้พอได้ สองสาม ชั่วโมงแล้วเราก็ไปเก็บผักมาค่ะ ก็มันก็สิยวบลงค่ะ มันสิยุบลงบ้านนางน้อยเอิ้นน่ะ ก็สิได้ประมาณหนึ่งกะละมังนี่แหละค่ะ แต่ผักเสี้ยนมื้อนี้อ่อนอ่อนพี่น้องเอ้ย มันเป็นครั้งแรกที่เพิ่นเด็ด มันสิอ่อนงามขนาดค่ะ นางน้อยก็เก็บมาแล้วค่ะ เตรียมให้คุณยายเพิ่นมาคั้นแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ คุณตาเพิ่นก็เริ่มคั้นแล้วพี่น้อง ต้องใช้แฮงเด้อค่ะ ทางบ้านนางน้อยนี่เขาเจ้าเว้าหยอกกันอยู่ว่าบางคนน่ะ อั่น สมพอเท้าจังขาวเนาะ เพราะคั้นส้มผักดุ แต่บ่แม่นเด้อค่ะ ก็ใช้มือนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ใช้มือแต่มันใช้พลังหลายในการคั้น นางน้อยอยู่โรงเรียนนางน้อยคุณครูคนนึงค่ะ น้องคุณครูคนนึงเพิ่นก็คั้นขายเด้พี่น้อง ขายดีดีค่ะ มีเท่าใดก็หมดคั้นนะ ติแต่บ่มีผักเสี้ยนเพิ่นก็คั้นขาย เพิ่นก็คั้น บางเทื่อนางน้อยก็ไปเบิ่งเพิ่นคั้นค่ะ เพิ่นก็บ่ได้ผักมาปึ๊บเพิ่นก็มาเลือกมาหยังแล้วเพิ่นก็คั้นแบบนี้เลยค่ะ เพิ่นบ่ได้ตากแดดเด้ค่ะ คั้นแล้วเพิ่นก็ล้างน้ำ คั้นเอาความเขียวความเหม็นฉุนออกนะคะ เขียวเหม็นกลิ่นเขียวออกนะ แล้วเราก็มาล้างน้ำค่ะพี่น้อง ล้างหลายน้ำเลยค่ะ คุณยายเพิ่นก็ล้าง เพราะอันนี้เราเฮ็ดกิน แล้วก็สิไว้แจกพี่แจกน้องนำค่ะ นางน้อยลงเฟซอาจสิมีคนทักมาซื้ออยู่ละ เบิ่งแล้วคุณยายคุณตาเพิ่นก็คั้น อันนี้คุณตาค่ะ พออันนั้นแล้วเราก็มาล้างน้ำค่ะ เห็นบ่คะ มันก็สิเป็นฟองขึ้น สีเขียวสีหยังมันก็สิออก แต่เราต้องอาศัยว่าเราต้องล้างหลายๆน้ำค่ะ เราทำกินเองเราจึงไว้ใจพี่น้อง แต่นางน้อยก็มักซื้อมากินค่ะในตลาด กินกับหยังก็แซ่บเด้พี่น้องไอ้ส้มผัก คุณยายเพิ่นก็ล้างค่ะพี่น้อง ล้างน้ำที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ประมาณสี่น้ำพุ่นละค่ะ ล้าง ล้างจนกว่าความเขียวอ่ะ มันสิหมดไปค่ะ ผักนี่งามขนาด อ่อน ถือว่าอ่อนเลยล่ะค่ะ อ่อนงาม มื้อนี้ยายเราจ่มว่า โอ้ย บ่ได้นอน บ่ได้พักผ่อนละ เราว่า นางน้อยกลับมานี่ได้เฮ็ดแต่แนวอยู่แนวกิน มันมีกิจกรรมได้เฮ็ดโลดค่ะ แต่ละมื้อ บ่ค่อยคั้นกินเด้อค่ะ ผักเสี้ยนนี่ หนึ่ง มันหาซื้อยาก มันบ่ค่อยง่าย อันนี้คือผักพื้นบ้าน เพิ่นหว่านในแปลงผักค่ะ แปลงผักผสมกับแปลงผักนะ มันขึ้นในแปลงผัก เพิ่นก็เลยเอามาขายให้ ถามขายให้ เขียวงาม ส่วนใหญ่นางน้อยก็สิคั้นผักอันหอมค่ะ ต้นหอมกับกะหล่ำ ส่วนใหญ่คุณตาเราสิมักคั้นกิน ผักเสี้ยนนี่บ่ค่อยคั้นค่ะพี่น้อง มันหายากนำ ถ้าเพิ่นคั้นขายทั่วไปในตลาดก็ถุงละยี่สิบบาทเด้พี่น้องเอ้ย ทั้งน้ำทั้งตัวผัก ถามว่าเฮาก็ไว้ใจบ่ เฮาก็บ่ค่อยไว้ ก็เลือกซื้อกินล่ะค่ะ ถ้าเพิ่นมีอันนั้น คือเฮาคิดถึงใจลูกค้า เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันสะอาดก่อนล่ะค่ะ พอมาแล้วค่ะ ล้างประมาณสี่น้ำคุณยายล้าง แล้วก็ใส่หม้อ แล้วคุณตาเราก็เติมน้ำค่ะ น้ำกับน้ำสะอาดค่ะพี่น้อง เราสิกะประมาณแล้วค่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย ก็สิมีน้ำสะอาด มีเกลือ มีผงปรุงรสหรือผงชูรสนี่แหละค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ คุณตาเราบ่ได้ใส่ข้าว บางคนอาจจะใส่ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งนี่แหละค่ะ ลงไป คุณตาเพิ่นก็โรยลงไปแล้วค่ะ โรยความนัวลงไปแล้ว เรายังบ่พอใจ ตัดน้ำตาลนิดนึงค่ะ ใส่ผงนัว ใส่น้ำตาล ลงไปแล้วเราก็สิหมักมันถิ่มไว้ค่ะพี่น้อง เอาเกลือลงไปค่ะ นางน้อยถามว่าพ่อบ่ใส่ข้าวบ่ เราบอกว่าบ่ใส่ สูตรเพิ่นน่ะสิบ่ใส่ข้าว ใส่เกลือ แล้วเพิ่นก็สิแอบชิม พอหมักลงน้ำหรือหยังเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิแอบชิมแหละพี่น้อง ว่ามันส่ำใด แต่ก็บ่ได้เฮ็ดเค็ม เฮ็ดพอดี แล้วเวลามันสิเป็นแล้วเราจั่งมาปรุงเพิ่มเอา น้ำมันก็อยากเป็นชมพูจักหน่อยเนาะพี่น้อง ถ้ามันเป็นนี่น้ำมันสิสีชมพูคักขนาด แต่อันนี้ก็ว่างสองมื้อพู้นพี่น้องเอ้ยสิได้กิน เฮาบ่ได้เร่งมัน แต่นางน้อยก็สิเอาออกไปตากแดดก่อนพี่น้อง เพราะอากาศมันช่วงนี้มันอากาศอยากออกเป็นหนาวๆเย็นๆ มันสิเป็นยาก แต่ถ้าหน้าหน้าร้อนนี่โอ้ยคั้นมื้อเดียวมื้อตื่นเช้ามาก็ได้กินแล้วล่ะค่ะ ให้เพิ่นจิก เพิ่นก็ซิมน้ำมันเบิ่งได้ค่ะ ได้หนึ่งหม้อใหญ่ นางน้อยก็ปิดฝา แล้วก็มาตากแดดค่ะ เอามาตากแดดไว้พี่น้องเอ้ย ปิดฝาให้มันสนิท มาตากแดดรอให้มันเป็นค่ะ อันนี้ก็มาเปิดเบิ่งค่ะ เที่ยวมาเปิดเบิ่ง แลงๆมานางน้อยก็ย่างมาเปิดเบิ่ง ก็เริ่มแบบอยากเป็นสีชมพู แต่ชมพูไม่มาก เอาบัดนี้ เริ่มเป็นแล้วค่ะพี่น้องคะ คุณตามือใหม่มาเลยได้นี่ค่ะ วันที่เฮาคั้นวัน วัน วันที่สองค่ะ ช่วงบ่าย เป็นแล้วบัดนี้ คุณตาก็นางน้อยเลยไปซื้อถุงมา ให้คุณยายเราตักใส่เป็นถุงเป็นถุงไว้พี่น้องเอ้ย เอาไปแจกพี่แจกน้องกินค่ะ ไผเห็นไผก็อยาก กินกับปิ้งปลา ปิ้งปลา ปิ้งปลาเข็งปลาข้อ ปิ้งกบ ปิ้งเขียด ทอดกบ ทอดปลา ทอดเขียด กินได้หมดพี่น้องเอ้ย แซ่บ ทอดปลาทู ปิ้งปลาทูกินกับ แซ่บ บางคนน่ะสดฮอดน้ำมันค่ะ ถ้ามันอันนั้นก็คักน้ำมันก็สิเป็นสีชมพูงามงาม อ่องต้องอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย มาได้บัดนี้ เอานึ่งข้าวร้อนๆ ปิ้งปลาดุกปลาเข็งปลาค่อ กินกับส้มผักเสี้ยนเฮา คุณตาแล้วก็เป็นคน เพิ่นเป็นคนใส่ คุณยายใส่น้ำ แต่คุณยายค่ะอยากใส่น้ำน้อยจักหน่อยค่ะพี่น้อง น้ำมันละบ่ท่วมผัก น้องเขยก็เป็นคนหัด ซอยเหลือกันดีแท้ได้ครอบครัวนางน้อยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ซอยกันเฮ็ด อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเอาคนละถุงไปกินเด้อค่ะ ส้มผักเสี้ยน มื้อนี้เฮาคั้นส้มผักเสี้ยน มากินมาแซ่บนำกัน กัดมักเผ็ดดิบแซ่บค่ะ